สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของคุณป้าท่านหนึ่งให้ฟังนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณป้าคุณป้าที่อยู่ใน YouTube ช่องโชคดีชาแนลขอบคุณมากค่ะ คุณป้าเล่าความฝันให้ฟังว่าเห็นเห็นในฝันเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะ เอามีดแหลมๆเนี่ยมาแทงผู้หญิงอุ้ยแทงแทงข้างหน้าเนี่ยทะลุหัวใจนะครับ ทะลุไปข้างหลังเลยนะ แล้วไม่รู้ว่าเป็นตายไรดียังไง คุณป้าไม่ได้เล่าต่อนะ แต่คุณป้าก็แปลความว่า หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณป้า ฝันเนี้ยก็หมายถึงสำนวนไทยนะคะ ที่ชื่อว่าแทงใจดำนะคะ แทงใจดำก็คือว่าพูดแทงใจคนที่เราคุยด้วยเลยนะคะ <laughs> คือโดนใจแทงใจใจดำมานะอะไรเนี่ย แล้วทีนี้การแทงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความโหดร้ายความไม่มีความสงสารอยู่ในไม่มีความสงสารนะคะ ไม่มีความสงสารแล้วก็เพื่อจะสื่อความไปถึงสงกรานต์นะคะ เพราะว่ามันมีคำว่าดำไงคะ มีคำว่าดำก็คือรดน้ำดำหัวสงกรานต์นะคะ แล้วทีนี้การแทงใจดำเนี่ยมันเป็นสำนวนไทยนะคะ สำนวนไทยก็คือวันภาษาไทยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ก็ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ก็คือเราอะเคยเราอะมีทั้งเลข ห้าเก้า เลขดังนะคะ แล้วเราก็มีเลข ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เหมือนคนอื่นนะคะ แล้วทีนี้แต่เราก็มีไม้เด็ดไม้ไม้ตายของเราก็คือ สองเก้าเจ็ด สองเจ็ดเก้า นะคะ ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาติ และที่สำคัญก็คือฝันเนี่ยเป็นเรื่องของการไม่สงสาร สงสารก็คือสงกรานต์นะคะ เพราะว่ามันมีคำว่าดำ อ่า ใจดำอย่างนั้นนะคะ ก็ก็เลยยังเลขเดิมนะคะ ก็คือข้างล่าง หนึ่งสาม ข้างบน สองเจ็ดเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ